ฮ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราอยู่ในเกมอ่า Hospital 666 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้มันเป็นเกมคล้ายๆอ่าทางออกที่แปดนะฮะที่มันจะต้องสังเกตนะครับความผิดปกติในห้องเอออันนี้ที่กดกาแฟอย่างนั้นเหรอด่านแรกน่าจะไม่มีอะไรผิดปกตินะอันนี้ก็รูปเมืองอันนี้ก็โอ้วนายเป็นใครวะเนี่ยฮะไอ้แจ็ค 你好我叫王元斌 อะไรของแม่งวะโอเคนี่ก็ปฏิทินนะฮะ ถังขยะรูปน้ำตกอ่าแล้วก็รูปวิวเขาเอ่อโอเคหวังว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมไปนี่กูมาชั้นไหนเนี่ยเอ้าทำไมกูกลับมาชั้นหนึ่งเหมือนเดิมอันนี้มียาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปฏิทินรูปน้ำตกแล้วก็ไอ้นี่ว้าว ว้ยทำไมมันยิ้มอย่างนี้วะเนี่ย อุ้ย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 โอเคกูว่าเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วกูว่ากูไปดีกว่านะครับเดี๋ยวมัน jump scare ผมถ้าสมมติมันมีบางอย่างผิดปกติเราต้องทำยังไงอ่ะกดนี่เหรอเราจะต้องกลับไปทางเดิมเหรอใช่หรือเปล่าอ่ะกดไปอีกชั้นหนึ่งนี่กลับไปจุดเดิมใช่หรือเปล่านะครับเราต้องกลับไปจุดเดิมหรือเปล่าเล่นเหมือนไอ้ทางออกแปดหรือเปล่าวะไม่รู้อ่ะไปชั้นสองหรือเปล่า อะจึงนี่ถูกว่าโอเค มาแล้วกลับมาเหมือนเดิมคราวนี้นะครับเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่าวะเนี่ยผมรู้สึกได้มันมันเหมือนมีอะไรผิดปกติเลยว่ะไอ้หน้าเจ๊กนี่เป็นไง มันเลิกยิ้มแล้วนะครับมันเลิกหัวเราะแล้วแล้วมันมีอะไรผิดปกติอีกวะเนี่ยนาฬิกานะครับนะมาเลขหกหกหกเลยนะครับเป็นเลขของซาตานหรือเปล่าวะผมไม่มั่นใจแต่ที่รู้ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรผิดปกตินะไป ลิฟต์ไปชั้นสามเลยลูกพ่อนะครับด่านนี้คือเราจะต้องผ่านให้ถึงเท่าไหร่อ่ะหากพบความผิดปกติให้กดปุ่มด้านล่างของลิฟต์ที่คุณมาหากไม่พบสิ่งผิดปกติให้กดปุ่มด้านล่างของลิฟต์ตัวอื่นเออแสดงว่าผมทำถูกแล้วอะ เอา แม่งกลับมาชั้นเดิมไอชิบหายแสดงตะกี้มีความผิดปกติเหรอ เอ้าซะงั้นนะครับอะไรแม่งผิดปกติวะดูยากนะเนี่ยรายละเอียดมันเยอะกว่าไอห้องไอห้องไอห้องไอเกมไอเกมทางออกที่แปดอีกนะเนี่ยอ่ะคราวนี้ขอใหม่อีกทีนึงมา มาผ่านมาแล้วนะครับชั้นที่หนึ่งเอ่อมีอะไรผิดปกติไหมไอ้นี่ไม่ยิ้มแล้วใช่ไหมโอเค มันไม่ยิ้มแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อน มีน้ำไหลออกมานะครับท่านผู้ชมตรงนี้เป็นเลือดด้วย ผิดปกติแล้วกลับทางเดิมนะครับไม่ดีแล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าผมจำได้มันไม่มีน้ำรั่วนะครับตรงนั้น อ่าเอาละอุ้ย ชั้นสองเว้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มนั่นมันหายไปแล้วอะแล้วก่อนชั้นสองมีความมืดนะครับรอเราอยู่อันนี้ก็ผิดปกติแล้วนะเดี๋ยวก่อนแต่ผมก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรวะขอพิสูจน์ได้ปะ กูเข้าไปแล้วกันจึ๊บว้าว ว้าวมืดเอ้า เออ เอ้าเอ้า เอ้า Ultimate เอฟ ซี ให้กูทำนะอะ What the fuck แม่งออกจากเกมให้กูเลยกวนตีนนะครับไอ้คนสร้างเนี่ย โอเคเพราะฉะนั้นนะครับชั้นสองตรงนี้นะครับไม่มีความเปลี่ยนแปลงแล้วผมจะกลับไปที่เดิมกลับไปชั้นสามกูไปกูจะกลับไปชั้นสามเว้ยนี่โอเคมาแล้วชั้นสามแล้วนะครับนะคราวนี้ดูดิมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเฮ้ย คราวนี้นาฬิกานะครับนะทำไมเหลืออันเดียวอ่ะหรือว่ามันเหลืออันเดียวอยู่แล้ว ผมจำรายละเอียดไม่ค่อยได้ว่ะปฏิทินอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนไอ้หมอนี่มึงยิ้มอีกแล้วมันยิ้มอีกแล้วนะผู้ชมโอเค ผิดปกติเฮ้ยมึงมึงมาหัวเราะอะไรข้างหูกูวะเนี่ยกูหลอนนะเนี่ย เร็วเร็วรีบกดเดี๋ยวแม่ง jump scare กูไอ้บ้าเอ้ยอ่าโอเคถือว่าผ่านนะครับชั้นสี่อ่าคราวนี้ชัดเจนนะครับนะว่าผิดปกติหมดเลยดูโอ้โห ไอ้ที่แจ้งเตือนไฟไหม้นะครับนะเต็มไปหมด อันนี้ใคร จำไม่ได้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับนะโอเคกลับไปที่เดิมไป อ่าคราวนี้ง่ายหน่อยนะครับนะจำได้อ่าโอเคต่อมาชั้นห้าแล้วอุ้ยไฟดับอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ ใครอ่ะเฮ้ยใครกำลังเดินเข้ามาปิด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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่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 ยมีผีด้วยเหรอเกมนี้เฮ้ยมันไม่เหมือนทางออกที่แปดแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ทางออกที่แปดผมยังผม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 ยังไม่ได้เห็นผีเลยนะแต่กี้แม่งผีหัวขาดนะครับคราวนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลไง ต่อมาความผิดปกติอะไรต่อวะกูจำไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อประตูนี่มันเขียนหมายเลขหกอยู่แล้วปะผมจำไม่ได้ว่ะส่วนไอ้หมอนี่ก็เหมือนเดิมนะครับนะใส่รองเท้าเหมือนเดิมหมวกเหมือนเดิมแล้วก็ทำหน้านิ่งเหมือนเดิมเสื้อสีขาวเหมือนเดิม ไม่มีความผิดปกติอะไรหรอกผมว่านะน่าจะไม่มีนะอ่าเอาละเสียงเป็นเสียงตายเว้ยชั้นเจ็ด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 ไอ้ what the fuck อ่าต่อมาไอ้ห้องนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมฝั่งนี้เหมือนเดิมไม่มีหมายเลขที่ประตูมีคำเตือนอ่าส่วนไอ้หมอนี่ก็ไม่ได้ยิ้มนะครับอ่าปฏิทินเหมือนเดิม แล้วก่อน เฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะเฮ้ยนี่คือความผิดปกติหรือเปล่าเพราะประตูมันเอ้ยทำไมประตูมันมันใหญ่ๆขึ้นวะเฮ้ยประตูมันใหญ่ๆขึ้นท่านผู้ชมกูก็ว่าแล้วดูประตูมันขยายเองว่ะนะครับมันขยายอาณาเขตเองอ่ะอ้าวนี่แหละความผิดปกตินะครับนะอ่าอันนี้ผมผ่านชัวร์ผมมั่นใจนะครับว่าประตูมันขยายเองตะกี้นะฮะห้าติ้งอ่าโอเคมาจ้ะ อันนี้ง่ายๆเลยไปไม่ต้องเข้าไปไหนเลยกดไปเลยนะครับนะไอ้ที่แจ้งเตือนไฟเนี่ยอีกแล้วอ่าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับชั้นแปดแล้วผมบอกเลยว่าผมชิลแล้วตอนเนี้ยผมจำละเอียดได้ทุกอย่างแล้วเว้ยใช่ไหมเออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนหุ้ย หุ้ย ผิดปกติแม่งมีผีผีแม่งร้องเสียงมันกาเลยตะเกีย กูได้ยินไหม เออท่านผู้ชมตะเกียเห็นไหมเออแม่งมันหลอกผมด้วยเสียงกาด้วยนะครับนะผีแม่งร้องเสียงเหมือนนกเหมือนกาเลยร้อง ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอเค อ่านี่แหละความผิดปกติของแท้อ่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมไปที่ชั้นสิบแล้วนะฮะซึ่งก็ชั้นที่สิบอ่าเดี๋ยวก่อนนะผมให้ผมค้นหาดีๆก่อนแล้วก็โอ้นี่ไงบัตโถไอ้นี่ไง exit นะครับมีคนวิ่งที่จริงมันไม่มีเว้ยตรงเนี้ยกลับไปเลยมึงตะกี้แม่งมีคนวิ่งได้ไงวะเออแม่งบ้าบออ่ะท่านผู้ชมแม่งเอาอีกแล้วผีหลอกกูอีกแล้วปิดประตูปิดประตูอ้าวมันจะเข้ามาแล้วอู้อู้เกือบเกือบเกือบนะครับนะตะกี้ถ้าโดนผีหลอกแม่งจะเป็นยังไงวะเนี่ยสิบสี่สิบสี่สิบสี่ ไป yes โอ้โหถูกเว้ยเฮ้ยฮ่าเป็นไงล่ะไอ้พวกโง่อ่ะกูมาถูกเว้ยบักแจ็คมึงเป็นร่างก๊อปกูแน่ๆเลยแล้วต่อมามีอะไรผิดปกติอีกอ้าวเฮ้ยท่านผู้ชมผมต้องเล่นถึงหกร้อยหกสิบหกจริงๆเหรอเนี่ยอันนี้ผิดปกตินะครับนะประตูมีเลขหกที่จริงไม่มีเลขหกนะฮะ นี่อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยท่านผู้ชม Easter egg ใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ้งเตือนแจ้งเตือนไว้เฮ้ยแจ้งเตือนอะไรวะ เฮ้ยมีคิงคองออกอาละวาดเหรอวะ โอเคผิดปกตินะครับอ่ามาอีกแล้วนะครับชั้นที่สิบหกอันนี้ผมเคยเข้าแล้วแม่งพาผมออกจากเกมเลยบ้าบอนะครับ อ่ะแล้วต่อมาอุ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ท่านผู้ชม เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยโอ๊ยอ่ะกูตายเฮ้ยไม่บอกกูหน่อยล่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ้าวคืออะไรอ่ะกูต้องทำยังไงอ่ะ กูต้องทำยังไงอ่ะอุ้ย อ่ะคือยังไงคือคือเราต้องเดินไปเหรออ่ะจ๊ะกูโดนหักคออีกแล้วเฮ้ยเอา คืออะไรเราต้องจ้องหน้ามันหรือเปล่ามันเหมือน เอส ซี พี ศูนย์อันนั้นหรือเปล่าหนึ่งเจ็ดสามหรือเปล่าใช่ไหมเหมือนไอ้ขนมปังป่ะนี่เราต้องเดินแล้วก็จ้องหน้ามันนะครับนะเออเมื่อไหร่ที่ไฟดับปุ๊บว้าวมันจะมาโผล่หน้าเราชิบหายแม่งเอ้ยเดินต่อไปเดินต่อไปอ่ะจ๊ะโอ้โหโอเคเอาถักอ่ะผมหันจากตัวมันไม่ได้เลยว่ะท่านผู้ชมมันหักคอผมทิ้งตลอดเลยโอเคดูใหม่ปุ๊บโอเคเราเห็นเส้นทางแล้ว เราเห็นเส้นทางแล้วเมื่อไหร่ที่ไฟดับเราก็อยู่นิ่งๆหรอหรือว่าไงเดี๋ยวก่อนนะจึ๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะกูรู้มึงมีพลังเหมือน เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม ใช่ไหมแป๊บนึงโอเคอ่ะจึ๊บอ่ะโอเคมันเข้ามาแล้วอ่ะถอยไป ถอยไป ถอยไปโอเคถอยไปอ่าเสร็จกูเป็นไงเราจ้องหน้ามันไว้จ้องหน้ามันไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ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 เดินไป เดินไปเดินไป <laughs> มันช้ากว่าผมเยอะท่านผู้ชมมันโคตรช้าเลยว่ะอ่ะโอเคประตูปึ๊บเราต้องไปยังไงวะเนี่ยกูเริ่มงงกับทางแล้วเนี่ยอ๋อต้องเดินอ้อมมาอย่างนี้โอเคเอาล่ะไปต่อฮ่าฮ่าไอ้โง่เอ้ยแกแพ้ฉันแล้วเว้ยแกไม่มีทางได้แอมฉันหรอกฮ่าฮ่าโชคดีมาขำน้อยกูไปละกดกดเออเรียบร้อยนะครับปลดล็อกนะครับฮู้เรียบร้อยกูรอดนะครับเอามาถึงชั้นที่ร้อยเลยเหรอเอาถ้ากูมาถึงชั้นที่ร้อยเลยวะเนี่ยอ้าวแล้วนี่เอาเดี๋ยวก่อน ถ้าอยู่ดีประตูเปิดอันนี้คือผิดปกติไหมเนี่ยหรือว่ามันคือการผ่านด่านไปแล้วแล้วไอ้หมอนั่นมันเข้าไปในห้องตรวจไม่รู้แหละนะครับนะผมคิดว่ายังไงก็ผิดปกติเพราะฉะนั้นผมจะเสี่ยงดวงไปเลยผมคิดว่านี่คือความผิดปกตินะครับไปไปห้องร้อยหนึ่งเลยไปชั้นร้อยหนึ่งติ้ง อ้าวแม่งกลับมาห้องเดิม มา โอเค ต้องจำห้องใหม่แล้วก็ห้อง ห้องเก่าด้วยห้องตรงนี้นะฮะ เออแต่คิดว่าไอ้ห้องเก่าน่าจะไม่มีความผิดปกติแล้วนะเราต้องไปเช็คห้องใหม่นะครับ ว่า มีความ ผิดปกติบ่เอ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรอะ รันรันรันเหรอรันรันรันคืออะไรอะคือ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 กูต้องออกไปจากที่นี่เหรอคือคือยังไงอะอันนี้คือปกติไหมตะกี้ผมยังไม่ทันได้สังเกตเลยอะเดี๋ยวก่อนผมคิดว่าผิดปกติแน่ๆเลยอ่ะดูซิว่าถูกไหมนะครับถูกไหม จึงเอาถูกด้วยนะฮะเอาล่ะมาต่อมานะครับนะเอ่ออะไรอีกอะอะไรที่ผิดปกติอีกอะ มีไหมเฮ้ยท่านผู้ชมทำไมมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยวะเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยใช่หรือเปล่ากูดูถูกไปเนี่ย จริงเหรอวะเนี่ย โอเคน่าจะไม่มีว่ะเฮ้ยแต่ว่าผมคิดว่าตัวผมมันแปลกๆว่ะทำไมตัวผมมันเตี้ยกว่าเดิมวะเออผมรู้สึกได้ว่ะท่านผู้ชมผมว่าตอนนี้ตัวเรามีความผิดปกติของจริงแล้วผมคิดว่าตัวเราผิดปกตินะครับท่านผู้ชมอ่าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะผมเริ่มสังเกตแล้วนะครับว่าตัวผมนะครับดูผมไม่ได้จับเมาส์เลยนะผมรู้สึกว่าตัวผมมันเตี้ยลงว่ะ นะครับพอเข้ามาลิฟต์นะผมจะปกติทันทีเลยนี่ผมจะยืนนะครับนะแต่พอเดินไปเรื่อยๆนะสังเกตดูดีๆนะว่าตัวผมมันจะต่ำลงดูกูคิดไปเองวะเนี่ยนะครับผมว่ามีความผิดปกติเพราะฉะนั้นไปเลยหนึ่งร้อยสี่ ตู้มนั่นไงกูถูกด้วยนะครับกูว่าแล้วปกติกูไม่เตี้ยลงนะฮะผมจำได้โอเค ตอนนี้ก็ห้องนี้มีความผิดปกติอะไรอีกวะเนี่ยเสื้อผ้าผมเหรอไม่น่าจะใช่แล้วต่อมาท่านผู้ชมคืออะไรอาจารย์นี่ไงนะครับนี่ไงคือความผิดปกตินะไงประตูมึงมาอยู่ตรงปฏิทินได้ไงวะเนี่ย มาแล้วต่อมาก็ ชั้นต่อไป ที่เราต้องสังเกตความโอ้ยเชี่ยกูตกใจหมดเลยมึงเป็นใครเนี่ยบักดำกูขอไปกดลิฟต์ก่อนนะมึงคือความผิดปกติของกูนะอุ้ยมันมองหน้าผมด้วยท่านผู้ชมกูแตะมึงได้ไหมเนี่ย ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นกูรีบกดเลยแล้วกันไปไอ้บ้าไอ้ดำกูเกลียดมึงกูขอเหยียดผิวแม่งเลย อ่าท่านผู้ชมต่อมานะครับชั้นนี้นะครับนะมีความผิดปกติอย่างชัดเจนนั่นก็คือรูปผีนะครับนะบ้าบอนะครับ มึงเป็นบ้าอะไรวะเนี่ยนะไอ้คนสร้างเนี่ยมึงคิดว่ากูจะกลัวหรือไงอ่ะแล้วนะครับท่านผู้ชมต่อมานะครับชั้นนี้ห้องนี้มีอะไรผิดปกติอีกไหม ห้องเหมือนเดิมนะครับส่วนมากห้องจะเหมือนเดิมตลอดนะฮะเออแล้วก็ว่าไงบักเจ๊กอืม ทำไมมันมองหน้าผมว่าข่าวนี้ ผิดปกติไหมวะเนี่ยโอเคท่านผู้ชมอันนี้ชัดเจนนะครับว่าปกติไอ้หมอนั่นมันไม่มองหน้าผมนะฮะอ่ะเอาล่ะต่อมาชั้นนี้ไอ้หมอนี่โอเคไม่มองหน้าผมแล้วแล้วห้องนี้มีอะไรผิดปกติอีกไหมนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมมีศพอยู่ใต้โซฟาศพแมงดินท่านผู้ชม เฮ้ย มึงไม่เห็นหรือไงวะกูไปแหละแม่งมีศพอยู่ในโรงพยาบาลแม่งยังดิ้นอยู่ด้วยไปกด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 ไปเออโว้วนะครับถ้าไอ้ศพตะกี้แม่งมันออกมาจากห่อมาแล้วมันวิ่งไล่ผมนี่ผมกรี๊ดแตกเลยนะเนี่ยหาว่าไงไอ้นม มีอะไรผิดปกติไหม ฮะ อุ้ยเชี่ยกูตกใจหมดเลยมึงเห็นแบบกูไหมตรงทีวีเนี่ย มึงดูเนี่ยมีคนจ้องมองเราอยู่นะผู้ชมนะครับเป็นเหมือน เป็นเหมือนอะไรวะน่ะดูดิ เฮ้ย มึงหัวเราะเหรอมันหัวเราะด้วยท่านผู้ชมโอเคผิดปกติล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาชั้นนี้นะครับนะเออมีอะไรให้เราสังเกตบ่เนาะของมันอยู่ใส ของผิดปกติ อุ้ย อุ้ย ที่นั่งผีสิงเว้ยเฮ้ยท่านผู้ชมโอเคชัดเจนไอดีไม่เคยมีแน่นอนและมันก็เคลื่อนไหวตลอดด้วยเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับอ่าต่อมาอีกชั้นหนึ่งโอ้โหแม่งมีศพเพียบเลยโอ้โหไอหมอนี่มึงไม่ตกใจบ้างเลยหรือไงว่าว่ามีศพอยู่เนี่ยฮะปังบ้าหรือเปล่านะครับแม่งนอนเรียงรายกันหกห้าตัวเลยโอเคผิดปกติล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไปกดเลยเดี๋ยวศพแม่งตื่นโอเค ไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าต่อมาโอ้จุอุ๊ยอุ๊ยเสียงอะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเสียงอะไรอ่ะท่านผู้ชมอุ้ยเสียงมีคนเข็นอะไรสักอย่างด้านนอกหรือเปล่า ใช่ไหมอุ้ย อู้แม่งเอ้ยน่ากลัวอุ้ย อึบ อาจบ มับ เงียบเงียบโอเคยังกับหนังบุปผาราตรีนะครับท่านผู้ชมเคยดูไปฉากหนึ่งไอฉากผีรถเข็นน่ะอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะ ความมืดเข้ามาอีกแล้วอุ้ยด่านใหม่ ท่านผู้ชมเอาแล้วตอนนี้ผมกำลังจะข้ามขั้นนะครับถ้าผมผ่านเว้ย อันนี้มันชั้นเก็บโลงศพดีกว่าอู้ชิบหายแล้วลิฟต์เลยโอ้โหเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันกูเลยมันเป็นตัวมันกูเลยซอมบี้ศพนะครับมาซอมบี้คอย
แหม จะกินตับแก พวกเราออกมาจากโลงศพแล้ว
เหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่ตัวมันเริ่มเลยกูจะวิ่งยังไงวะเนี่ยกูจะวิ่งยังไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคโอเคแป๊บนึงครับพวกอ้าวไอ้นี่ทำไมมึงไม่ทำงานวะเนี่ย
โอเคกูเห็นมึงแล้ว
กูอู้งานเม็ดหน่อยนะครับชิบหายแล้วกูจะไปต่อยังไงวะเนี่ยโอ้โหแม่งเพียบเลยโอเควิ่ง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 ต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวตัวรอดวิ่งเดี๋ยวตัวรอดเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ประตูนี้คืออะไรวะเฮ้ยโอเคเอาล่ะวิ่งต่อไปนะครับนะไอ้ลิฟต์ต้องเอาลิฟต์ไปเร็วลิฟต์ไปเร็วเจ้าลิฟต์ไปโอ้ขวางทางไม่อ้ากูตาย วิ่งต่อไปอย่าไปสนอย่าไปสน
แหมพวกเราจัดการมัน
จัดการมันจัดการกับผีบึกดีบัดดี้เดี๋ยวกูหลบซิกแซกให้ดูจับปั๊บจับปั๊บปั๊บปั๊บกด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 เออเรียบร้อยนะครับนะตอนนี้มาชั้นหนึ่งร้อยหกสิบหกอ้าวไม่ใช่ตะกี้เป็นชั้นที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับเราข้ามขั้นไปเลยซึ่งคราวนี้นะครับนะประตูนะครับได้เปลี่ยนเส้นทางการเปิดแล้วตอนแรกมันต้องเปิดด้านซ้ายตรงนี้คราวนี้มาอีกห้องหนึ่งแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยว่าไงพวกโอเคผมจะจำไว้นะฮะแล้วมาดูกันว่ามันคือความผิดปกติหรือเปล่าอ่าชัดเจนนะครับนะว่าตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรผิดปกติอุ้ยเชี่ยอะไรวะน่ะท่านผู้ชม
อาเปะจ้าอาเปะแกเป็นเกย์หรือเปล่า
อะไรของแม่งวะนะครับท่านผู้ชมอุ้ย
โอ้โหฉันเป็นเกย์นะพวกฉันเป็นเกย์ฉันเป็นเกย์ฉันจะตุ๋ยแก แต่ตอนนี้ฉันมีแค่หัวนะ
ผิดปกติร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้เนี่ยกดเลยกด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 ย้ำๆเลยนะครับยังเจอพวกเกย์อ่ะเอาละต่อมานะครับนะอ่ะทุกอย่างตรงนี้ปกติแล้วหุ้ยเชี่ยแล้วเนี่ยอุ้ยเอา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 เกิดอะไรขึ้นอุ้ยอ่ะอ่ะ อ่ะเอา เอา กูไม่น่าไปจ้องหน้ามันนานเลยเอาเริ่มใหม่เลย เอา อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับจบไปเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับกับเกม Hospital หกหกหก นะครับนะซึ่งผมคิดว่าผมต้องเล่นอีกประมาณสี่ร้อยชั้นกันเลยทีเดียวเชียวผมถึงจะผ่านเกมนี้ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากมันเล่นมานานและตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวคนตัดต่อมันตัดยากนะฮะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน อี พี หน้านะฮะสำหรับวันนี้พอที่แหละบาย